ครับสวัสดีนะครับขอต้อนรับสู่ Three Star God 2อ่านคุณสมบัติเกมกันก่อนนะครับ นักล่าเกมยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะครับกดไลค์กดแชร์ไว้เลยนะจ๊ะ ทุนของเราไม่ต้องเยอะ 1,000 ปรับ bet แล้วก็ไปเลยนะปรับ bet ที่30 บาทแล้วก็ไปนะครับค่ายนี้เกมนี้ดิไม่ใช่ค่ายนี้เกมนี้อยู่ในค่ายของ ไม่บอกแล้วกันนะจ๊ะ add มาแล้วกัน @88union นี่เลยบิ๊กบินโชว์ไปทีนะโฆษณาดีต้องอย่างนี้นะครับพูดไม่ทันจบเอาเลย เท่าไรเท่าไร นะเท่าไรกันดี ไปเรื่อยๆเลยเว้ยเฮ้ย ทุนแค่ 1,000 บาทเท่านั้นนะครับผมนะ300 บาทรับทรัพย์มาเอาวะ แหม เกมนี้เป็นเกมแนวเทพเจ้านะที่ก็เรียกเทพเจ้าเลย6 6 ซิลเปล่าไม่รู้ แต่ชื่อเกมบอก Three Star God 2 3 ก็ 3 Star ก็ดาว God ก็เทพเจ้า 2 ก็คือ 2 3 ดาวเทพเจ้า 2 มั้ง ไม่รู้ แปลตรงตัวให้เลยแล้วกันอ๋อเทพเจ้าดาว 3 นะแปลจากหลังไปหน้าแล้วก็หน้ากลับหลัง อ่ะไป เรื่อยๆโอ้โหมาแล้ว โอ้โห3ตัวเลยเว้ยเฮ้ยแม่6ลกซิล เบก้าวินไปที มาโผล่3ตัวงงๆเหมือนกัน แม่เอาว่ะปั่นไม่กี่ที มาเลยนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้เลยนะจ๊ะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรา นะครับพวกเราอัปเดตคลิปใหม่ทุกวันล่วงรู้ก่อนใครแน่นอนเกมไหนดีเกมไหนแตกง่ายเหมาะแก่การไล่ล่าเงินรางวัลของมันเราจะพาท่านไปรู้จักนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้เลยนะแต่ถ้าอยากจะเล่นแล้วก็ add มานะครับ @88union ลิงก์ใต้ล่างคลิปเลยนะครับโอ้โห พูดตั้งนานเงินยังไหลไม่หมดเลยเว้ยขึ้นไปเรื่อยๆยังไม่หยุดอ่ะไม่หยุดก็จะพูดไปนะดูที่จะไปสิ้นสุดที่ใดเลย แม่ ขึ้นไป 3,000 แล้ว นี่ bet 30 บาทเท่านั้นเองนะ ถ้า bet ไป50แล้วเท่าไร นี่ดู ไหลไหลไหล โอ้โห 5,000 กว่าเลย2 เอาว่ะ เป็นหมื่นปะเนี่ย ไม่ยังไม่หยุดด้วย โอ้โห แจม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  นะลองไปเล่นกันดูนะครับเกมนี้นะ11,000โอ้โห พอหยุดก่อน stop แม่ เหมาะแก่การล่าเกมจริงๆ11,000เนี่ยเอาว่ะ สวยสวย จะอยากร่วมล่าเกมแล้วก็ add มาเลยนะครับ @88union ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเราด้วยนะครับ